สวัสดีค่ะ วันนี้จะมา unbox DERYA MK12 ปืนลูกซอง semi-auto จากตุรกี ความยาว 14 นิ้ว จะมีหน้าตายังไง มีอะไรให้มาบ้าง เราไปแกะกล่องพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเค กล่องที่เราได้มานะคะ ก็จะเป็นกล่องกระดาษน้ำตาล ซึ่งไม่มีลวดลายอะไรนะ ก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันค่ะ ข้างในอีกชั้นหนึ่งจะเป็น มี หุ้มพลาสติกมาให้นะคะ โอเค สำหรับกระเป๋านะคะ วัสดุที่ให้มาจะเป็น ผ้านะคะทุกคน เป็นผ้า ผิวสัมผัส มันคล้ายๆกับหนังกลับอะค่ะ ไม่แน่ใจวัสดุจริง มันนุ่มนะคะ สีสวยดี แล้วก็ สำหรับตัวกระเป๋านะคะ ก็สามารถหิ้วได้ แล้วก็สะพายได้นะคะ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ หิ้วได้สะพายได้ โอเคค่ะ เรามาดูว่า สิ่งที่มีมาในกล่อง มีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกที่เราเห็นจะเป็นใบคุมปืนจากทางร้านนะคะ ในซองนี้ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ก็เป็นผ้านะคะ เป็นผ้าค่ะ ก็ จะมี เป็นคู่มือค่ะ คู่มือ นะคะ แล้วก็เป็นใบรับประกัน รับประกันจะเป็น 2 ปีนะคะ สำหรับในซองจะมีแค่นี้ค่ะ สำหรับโชคจะมีมาให้ 3 อัน มีเบอร์ 1 3 5 เบอร์ 3 จะมาพอ จะอยู่ในลำกล้องของปืนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ราง 45 องศา สำหรับใช้ติดอุปกรณ์เสริมมีมาให้ 2 อันค่ะ เอียปลั๊กค่ะ ก็มีมาให้ด้วยนะ นี่ มีเอียปลั๊ก ก็มีประแจสำหรับไข ชิ้นส่วนของปืนนะคะ แล้วก็หกเหลี่ยมค่ะ ลำกล้อง 6 นิ้ว สำหรับคนที่ต้องการให้ปืนยาวขึ้นนะคะ ก็ นี่ มีมาให้เพิ่ม แล้วก็จะเป็นสายสะพายค่ะ มีสายสะพายด้วย ก็เป็นหูหิ้วพร้อมสูบค่ะ ตัวนี้ แล้วก็กริปนะคะ สำหรับแมกกาซีนมีมาให้2 อัน สำหรับ 5 นัดกับ 10 นัดค่ะ สำหรับที่มีมาพร้อม อุปกรณ์ที่มาพร้อมก็มีแค่นี้ เรามาดูส่วนของปืนกันนะทุกคน เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะคะว่า ปืน ปลอดภัยไหม โอเค ปืนไม่มีเราไม่ได้ใส่แมกกาซีนนะคะ แล้วก็ไม่มีลูกอยู่ข้างใน ปลอดภัยนะคะ ตัวนี้เป็นเจนใหม่นะคะ ซึ่ง ราง ตรงนี้จะเว้าเฉือนเว้าลงมาทำให้ เราจับถนัดขึ้นง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ ปุ่ม safe ค่ะ จะมีอยู่ 2 ด้านค่ะ ก็มาดูในส่วนของ พานท้ายนะคะ พานท้ายของปืนจะ ปรับได้ 3 ระดับนะคะ ตรงนี้ปรับได้ 3 ระดับ สำหรับตรงนี้ ก็ยังสามารถที่จะ ปรับขึ้นลงได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ปรับขึ้นลงได้ แล้วก็มี คอมดอบัสเตอร์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีมาพร้อมศูนย์เปิดนะคะ ตรงนี้ พับได้นะคะ แล้วก็สำหรับในส่วนของตรงนี้ค่ะ ก็สามารถที่จะปรับ ว่าเราจะต้องการรูเล็กหรือใหญ่นะคะ แล้วแต่นะคะ โอเค ในส่วนของปืน ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ insert ภาพให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่า มันสวยขนาดไหน แล้วก็สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ ถ้าวันไหน ได้ไปสนามนะคะ ก็จะ ทำคลิปมาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับ ก็ฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ